ไอ้เพิ่น
เอานิมนต์นั่งได้บ่ <laughs> ย่างยืนบ่บ่
ย่างยืนเอานี่ละจ้า นั่นล่ะเออ
เข้ากล้องเข้ากล้อง
ย่านบ่ได้เข้ากล้อง
อยาก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนั่งขัดสมาธิ
เออเอาตามถนัดโลด
ตามสนัด
อธิษฐานเอา
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เอาอยู่ดีมีแห้งทุกคน
หายปวดขาปวดแข้ง